ครับเนื้อพลอย ที่เราคีบนี่ครับเป็นเนื้อพลอย เอ่อของจันทบุรีนะครับก่อนจะแปรรูปเป็นพลอยมรกต พลอยบุษราคัมนะครับ วันนี้เราให้ดูเป็นพลอยธรรมชาติ ต่อไปคนจะใส่แนวธรรมชาติของที่ได้มาก็จากธรรมชาติ แล้วความเป็นอยู่ก็จะไปอยู่แบบป่าเขาอยู่แบบธรรมชาติ เวลาทานอาหารก็อาหารธรรมชาติแบบเรียบง่ายนะครับ อยู่อย่างเรียบง่าย ใช้เครื่องประดับก็จากธรรมชาติ เพราะว่าบางคนกลัวสาร สารพิษต่างๆที่ปนเปื้อนมากับเครื่องประดับ หรือว่าสารพิษต่างๆที่มาจากอาหาร คนก็เลยชอบทานอาหารแบบ ผักธรรมชาติที่ไม่ใส่ยาใส่สารเร่งความเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เราให้ดูเป็นพลอยธรรมชาติสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เป็นพลอย จันทบุรีแท้ๆพลอยมรกตบุษราคัมพลอยสตาร์แหล่งเดียวกันนะครับ อยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ